หยุดมองไม่ได้เลย ล่าสุด ปุ๊กลุก อวดเอวบาง กล้ามท้องสวยๆ เรียกได้ว่ายังสวยแซ่บไม่เปลี่ยนไปเลยสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์ปล่อยความแซ่บยืนโพสท่าอวดเอวบาง กล้ามท้องเซ็กซี่ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์ให้รัวๆ เป็นนางเอกสาวที่หุ่นแซ่บขึ้นทุกวันอีกคนสำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ดูแลสุขภาพและรูปร่างเป็นอย่างดี ตอนนี้สวยสะพรั่งและหุ่นแซ่บมากๆ ปล่อยภาพออกมาแต่ละช็อตทำเอาทุกคนต้องตาโตกดไลค์ให้กับปุ๊กลุกกันรัวๆเลย ล่าสุดปุ๊กลุกก็ทำเอาทุกสายตาจับจ้องที่เอวสวยแบบไม่อยากจะละสายตาอีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพโพสท่าชิลๆกับเสื้อเอวลอยกางเกงเอวต่ำที่ทำให้ละสายตาไม่ได้ ก็เป็นเพราะเอวบางที่มีกล้ามท้องของสาวปุ๊กลุกนั้นช่างดึงดูด ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แคปชั่นว่าชอบคนผอมๆเชิญทางนู้น ชอบคนอุดมสมบูรณ์เชิญทางนี้ งานนี้ทั้งคนในวงการและแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์แจกหัวใจ และคอมเมนต์ชมหุ่นเอวบางสุด strong ของสาวปุ๊กลุกกันยกใหญ่